เอาละครับกลับมาที่รายการจับเงินชนทองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังที่ติดตามทาง FM 100.5 สถานีข่าวและสาระนะครับปัญหาการเมืองที่ทำพวกเราเวียนหัวกันอยู่ทุกวันนี้นะครับเราจะลองมาจับประเด็นดูนะครับว่าถ้าจะไปมองในแง่ของเศรษฐกิจและจะเริ่มแก้ไขปัญหาบางอย่างทางเศรษฐกิจมันจะถูกทางหรือเปล่าช่วยได้ไหมนะฮะวันนี้จะคุยกับอาจารย์ดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชนะครับรองประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็อาจารย์มองว่ามันมีปัญหาจากทางด้านของเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์ซึ่งทำให้การเมืองมีปัญหาวุ่นวายสับสน
เป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าอาจารย์
คือมันมองปัญหาได้หลายแบบนะครับมองประเภทที่ว่ามีคนคนหนึ่ง มีอำนาจเยอะมีเงินเยอะก่อเหตุกัน แล้วก็เลยมีการปะทะกันก็มองได้
ครับ
ก็มองว่าเป็นความขัดแย้งของตัวบุคคล
ครับ
ครับ
แต่นักวิชาการจะมีความรู้สึกว่าตัวบุคคลนี่จริงๆก็สำคัญแต่ตัวบุคคลจะทำให้เกิดปัญหาขนาดใหญ่อย่างนี้ได้นี่ก็ต้องแปลว่าตัวโครงสร้างของสังคมโครงสร้างเศรษฐกิจมันมีปัญหาด้วย
อืม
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 ในรอบนี้เราจึงพยายามวิเคราะห์กันว่าจริงๆแล้วความขัดแย้งในเมืองไทยมันเป็นความขัดแย้งระหว่างอะไรกับอะไร
ครับ
อืม
มันก็มองได้หลายแบบในเชิงอุดมการณ์ทางการเมืองก็มองว่ากลุ่มนิยมเจ้ากับกลุ่มไม่นิยมเจ้า
อืม
จะมองอย่างนั้นก็มองได้ถูกส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งที่ถ้ามองในเชิงเศรษฐกิจก็คือเป็นความขัดแย้งของกลุ่มคนทางเศรษฐกิจที่มีความแตกต่างกัน
ครับ อืม
เป็นคน ชาวชนบทฐานะยากจนกลุ่มหนึ่งกับชนชั้นกลางคนในเมืองกลุ่มหนึ่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอาจารย์
ทำนองนั้นครับก็คือกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มเสื้อเหลืองเนี่ยถ้าไปดูตัวโปรไฟล์หรือไปดูตัวลักษณะทางเศรษฐกิจสังคมนี่จะเป็นคนที่น่าจะเป็นดูปรากฏตามข่าวตามอะไรต่างๆนะครับก็คนชั้นกลางในเมืองคนมีอาชีพถาวร
อืม ครับ
นะครับส่วนคน ที่เรียกว่าเสื้อแดง
ครับ
นะครับก็อาจจะเป็นคนที่เป็นกลุ่มชั้นกลางระดับล่างอยู่ในเขตต่างจังหวัด
อืม ครับ
นะครับแต่เดิมก็มีทฤษฎีทางรัฐศาสตร์ของไทยที่บอกว่า สองนักราประชาธิปไตยคงเคยได้ยินกันนะครับที่คน
ครับ
ชนบทเลือกรัฐบาล
ตั้งรัฐบาล
คนในเมืองล้มรัฐบาล
ครับใช่
ตอนนี้ ไม่ว่าใครตั้งรัฐบาลทั้งสองฝ่ายจะล้มรัฐบาลทั้งคู่
อืม
สมการมันเปลี่ยนไป
ครับ
ปัญหาที่เราพยายามมองกันที่ TDRI นะครับซึ่งก็ร่วมกับหน่วยงานทางวิชาการหลายแห่งที่อยากจะเห็นประเทศไทยสามารถพัฒนาประเทศไปลดความขัดแย้งไปได้ก็เลยรวมตัวกันเป็นเครือข่ายทางวิชาการขึ้นมา
ครับ
ครับ
หลายแห่งนะครับก็จะจับปัญหาเรื่องหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเราจะดูว่าเราจะสามารถปฏิรูปเศรษฐกิจเพื่อแก้ไขความขัดแย้งทางการเมืองได้ยังไง
อืม
อืม
ปฏิรูปการเมืองนี้พูดกันหลายครั้ง
ครับ
ล่าสุดนี้ก็เตรียมจะปฏิรูปกันอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
ถ้ายังไม่ไปไกลเกินกว่าแก้รัฐธรรมนูญในไม่กี่เรื่องเนี่ย
ครับ
พวกเราเชื่อว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในระยะยาวได้เพราะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นรากฐานมันลึกนะฮะถ้ามันมีความขัดแย้งที่มีคนกลุ่มหนึ่งที่มีความเป็นอยู่ดีกว่า
อืม ครับ
คนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีโอกาสทางเศรษฐกิจทางสังคมน้อยกว่า
อืม
ปัญหาที่จะปะทุออกมา จนเกิดเป็นระเบิดออกมาอย่างที่ผ่านมานี้นะครับมันเกิดได้ง่าย
ครับฟังดูอาจารย์คือนักวิชาการมองเหมือนกับว่าปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยเป็นเพราะว่า ระดับความรายได้ของประชาชนมันไม่เท่ากันทำให้โอกาสทางการช่องว่าง
ช่องว่างคนรวยคนจนหรือเปล่า
แต่บางคนก็บอกว่าปัญหาทางการเมืองเป็นเพราะว่าคนในระดับชนชั้นปกครองเนี่ย แย่งอำนาจกันเองหรือเปล่า
ก็มองได้หลายแบบนะครับแต่ว่า ความจริงนั่นก็คงเป็นสิ่งที่ซับซ้อนและหลายๆเรื่องประกอบกันแต่ถ้าเกิดคือการถ้าจะมองว่า
ครับ
ฝ่ายปกครองหรือฝ่ายชนชั้นสูงในเมืองไทยแย่งอำนาจกัน ถ้าดูประวัติศาสตร์ไทยที่ผ่านมาก็คงใช่แต่ปรากฏการณ์ในรอบ 4-5 ปีนี้นะครับก็คือการที่ไม่ใช่คนระดับสูง ขัดแย้งกันเองเท่านั้นแต่ยังมีความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากมีคนเป็นแสนมาชุมนุมกัน
ครับ
ครับ
อย่างนี้ก็คงแปลว่าเป็นคนบางกลุ่มเท่านั้นคงจะไปตีความอย่างนั้นไม่ได้
ครับ
ครับ
แล้วถ้าไปดูผลการศึกษาในต่างประเทศนะครับซึ่งเราได้ลองวิจัยเบื้องต้นดูนะครับมีความชัดเจนนะครับว่าประเทศไหนนะครับที่มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเยอะประชาธิปไตยอยู่นานไม่ได้
อ๋อ
คือเคยเปลี่ยนมาจากประเทศที่เป็นเผด็จการ มาเป็นประชาธิปไตยมีการเลือกตั้ง
ครับ
สักพักหนึ่งก็จะล้ม
เดี๋ยวกลายเป็นคอมมิวนิสต์
กลายเป็นสังคมนิยมไปหรือตอนหลังก็กลับมาเป็นมีรัฐประหารมีอะไรคล้ายๆกับเมืองไทยที่เคยเกิดขึ้นคือประชาธิปไตยเกิดได้แต่อยู่ไม่ได้
อะไรเงี้ยนะฮะ ฮะ ครับ
ครับ
นะครับซึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือตัวอย่างในละตินอเมริกา
ครับ
ประวัติศาสตร์ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับซึ่งหลายเรื่องก็คล้ายกับเมืองไทยนะครับก็คือมีเลือกตั้งนะครับแต่ว่ามีความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจอยู่เยอะมีคนจนคนรวยนะครับแล้วก็เกิดผู้นำซึ่ง หาเสียงนะครับในลักษณะประชานิยม
แจกเงินแจกนู่นแจกนี่
แจกเงินแจกครับ
ครับ
สร้างโครงการวาดฝันต่างๆแล้วก็เข้าสู่อำนาจนะครับแล้วก็เกิดวงจรหมุนไปหมุนมาอย่างนั้นใช่ครับ
ครับ เดี๋ยวก็ปฏิวัติใหม่นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาในทางเศรษฐศาสตร์การเมืองในต่างประเทศสรุปค่อนข้างตรงกันนะครับว่าปัจจัยที่จะทำให้ การเมืองไปได้ก็คือ มีเรื่องที่สำคัญก็คือเศรษฐกิจนั้นระดับรายได้ต้องไม่แตกต่างกันมากเกินไป
ครับ
ถ้ามีช่องว่างรายได้เยอะนะครับตรงนั้นจะเป็นตัวปัญหาที่บั่นเซาะให้ประชาธิปไตยอยู่รอดไม่ได้
ครับ
แล้วถ้าเกิด การแก้ไขปัญหานี้นะครับในการปฏิรูปการเมืองรอบนี้ไม่แตะปัญหาเหล่านี้เลย
ครับ
แก้เฉพาะเรื่องระบบเลือกตั้งระบบพรรคการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยพวกเราก็เชื่อว่า มันมีข้อจำกัด
ครับ
เพราะว่าส่วนที่ทำได้นั้นทำไปแล้วนะครับปฏิรูปแบบนั้นทำไปแล้วในปี
ครับ
2540 ส่วนที่ประสบความสำเร็จก็ประสบความสำเร็จไป
ครับ
ส่วนที่ไม่ประสบความสำเร็จก็คงไปถึงขีดจำกัดของมันแล้วล่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็คงต้องมองให้มันกว้างไปกว่าเรื่องปฏิรูปแบบเดิม
ปัญหาคือคนที่อยู่ในแวดวงอำนาจทางการเมืองมีความเชื่อแบบนักวิชาการทั่วโลกเชื่อหรือเปล่าว่ามันจะต้องไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องลงทุนระยะยาวแล้วคนที่จะแก้ก็ไม่ใช่ใครก็เป็นนักการเมือง
ครับ ครับ
นักการเมืองอาจจะชอบบรรยากาศการเมืองแบบนี้หรือเปล่า
ผมไม่คิดว่านักการเมืองที่ไหนชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นรัฐบาลชิงอำนาจกันมาเลือกตั้งกันมาหรือทำอะไรกันก็ได้นะครับเพื่อเป็นรัฐบาลแต่
อืม
อืม
ปกครองไม่ได้
ครับ
เดินหน้าโครงการอะไรก็เดินหน้าไม่ได้
ครับ
มันเป็นสภาวะที่คิดว่ามันถึงจุดอึดอัดและจุดที่มันตันนะฮะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะศึกษากันนะครับแล้วก็ตั้งเครือข่ายกันทุกวันนี้นะครับอยากจะทำกันดูเรื่องของปฏิรูปเศรษฐกิจเพื่อแก้ไขปัญหาการเมือง
ครับ
จะดูอยู่ประมาณ4ประเด็นใหญ่ๆ
ครับ
อืม
นะครับประเด็นแรกก็คือดูว่าความเหลื่อมล้ำเศรษฐกิจเกิดขึ้นมาได้ยังไง
อืม
ซึ่งหลักๆก็คือ1คนที่รวยสามารถร่ำรวยมหาศาลได้ยังไง
อืม
นะครับแปลว่ามีส่วนเกินทางเศรษฐกิจที่ถูกกอบโกยโดยโครงสร้างเศรษฐกิจปัจจุบันเข้าไปเยอะ
ครับ
นะครับเรื่องที่2ก็คือทำไมจึงเกิดคนจน ขนาดใหญ่แล้วก็ไม่สามารถช่วยเหลือพึ่งตัวเองได้มีความเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจการเมืองเยอะมากเช่น
ครับ
เศรษฐกิจตกต่ำรอบนี้นะครับก็จะพบว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเดือดร้อนมากนะครับแล้วก็ต้องพยายามหาทางออกซึ่งก็จะเป็นเงื่อนไขให้ คนที่อยากจะได้อำนาจทางการเมืองมาโฆษณาชวนเชื่อกับคนกลุ่มนี้ได้นะครับ
อืม
ครับ
เรื่องต่อมาเราก็จะไปดูเรื่องของ มาตรการการเงินการคลัง ว่าทุกวันนี้นะครับไม่ว่าเรื่องของการเก็บภาษีมีความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจแค่ไหน
อืม
เรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐนะครับกระตุ้นแต่ละโครงการเรื่องการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจสร้างถนนหนทาง
อืม
กลุ่มไหนได้ประโยชน์เยอะกลุ่มไหนได้ประโยชน์น้อยนะครับแล้วก็
อืม
ประมวลจากส่วนนี้สิ่งที่เราคาดว่าน่าจะเป็นคำตอบซึ่งเราต้องไปพิสูจน์กันนะครับก็คือการสร้างระบบเศรษฐกิจแบบใหม่ที่เป็นระบบเศรษฐกิจแบบรัฐสวัสดิการเชิงพื้นฐาน
ครับ อืม
อืม
รัฐสวัสดิการนี้จะมาแทนที่ความเชื่อแบบประชานิยม
ครับ
ครับ
ประชานิยมคือความเชื่อที่ว่ารัฐบาลเป็นผู้ให้ประชาชนเป็นผู้รับ
อืม ครับ
รัฐให้ตามความพึงพอใจ
อืม
จะให้กลุ่มไหนจะให้อย่างไร ไม่ใช่เป็นสิทธิ์ของประชาชนที่จะได้
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นโครงการที่ผ่านมาในช่วง
อย่างกรณี 2,000 บาทเนี่ยเป็นรัฐสวัสดิการหรือเป็นประชานิยมอาจารย์
ไม่ใช่เป็นสิทธิถาวร
ฮะ
แล้วก็ไม่ได้มุ่งเป้าไปยังกลุ่มคนจนโดยเฉพาะ
ครับ
เป็นการพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่าที่จะไปเรื่องช่วยคนจนเพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
คงไม่ใช่เข้าข่ายเรื่องของรัฐสวัสดิการ
ครับ
ครับ
ก็คงเป็นเรื่อง การแก้ปัญหาเศรษฐกิจเฉพาะหน้าบวกกับเรื่องของการ
อืม
สร้างความนิยมทางการเมือง
ครับ
นะครับโครงการต่างๆเหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นอีกเยอะ
อืม
ถ้าเกิดมีความแตกต่างทางเศรษฐกิจนะครับสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือถ้าจะมีการช่วยเหลือคนจนต้องมีการทำอย่างเป็นระบบและเป็นสิทธิ์
อืม
เช่นอย่างโครงการ30 บาทที่ผ่านมาอันนี้คือสิทธิ์
ครับ
แล้วเป็นสิ่งที่เราคิดว่าใกล้กับเรื่องของรัฐสวัสดิการ
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่เรื่องของประชานิยม
ครับ
30 บาทนั้นถูกจัดกลุ่มกับประชานิยม
ครับ
อืม
เหมือนกับกองทุนหมู่บ้านเหมือนกับอะไรสารพัดเหมือนกับ SML อะไรต่างๆนะครับแต่ว่าทางวิชาการ30
ครับ
บาทรักษาทุกโรคนั้นมองว่าเป็นรัฐสวัสดิการพื้นฐาน
อืม
ในเรื่องของการรักษาพยาบาล
ครับ
เรื่องของการศึกษาแบบฟรี
อืม
อย่างนี้ก็เป็นเรื่องของรัฐสวัสดิการพื้นฐาน
ครับ
ครับ
คือให้สิทธิ์แล้วไม่ใช่ว่าคุณต้อง เป็นคนที่มีความคิดคล้ายกับกลุ่มไหนอยู่ในจังหวัดไหน
อืม
คุณถึงจะสามารถใช้สิทธิ์ตรงนั้นได้
ครับ
อืม
เราก็อยากจะเห็นรัฐสวัสดิการซึ่ง ในโครงการนี้เราก็จะศึกษา การเกิดขึ้นของรัฐสวัสดิการในประเทศต่างๆในโลกนะครับซึ่งมันมีสัก 3-4 รูปแบบ
ครับ
รัฐสวัสดิการอย่างใน สแกนดิเนเวียอย่างในสวีเดนนะครับอย่างในประเทศฟินแลนด์พวกนั้นนะครับรัฐสวัสดิการในยุโรปภาคพื้นทวีปยุโรปนะครับในเยอรมันในฝรั่งเศสรัฐสวัสดิการในอังกฤษแล้ว
ครับ ครับ
อืม
ก็รัฐสวัสดิการในสหรัฐอเมริกาแต่ละที่มันจะมีรูปแบบไม่เหมือนกัน
ครับ
อืม
เราก็จะศึกษาที่มาที่ไปศึกษาว่ามันจะเกิดของอย่างนี้ขึ้นมาได้ยังไง
ครับ
ครับ
อาจารย์คิดว่าฮะ
การให้รัฐสวัสดิการนี่ก็คือจะเป็นการช่วยลดช่องว่างใช่ไหมครับ
ของคนจน
อืม
ให้อย่างน้อยอยู่พื้นฐานได้
อืม
นะครับเจ็บป่วยมีการรักษาพยาบาลได้ตกงานมีเรื่องของการประกันว่างงานที่มันครอบคลุม
ครับ
เกษียณอายุชราภาพ
อืม
มีตาข่ายทางสังคมคอยอุ้มชูเกิดการ เปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจนะครับเช่นเกิดการตกงานเกิดการอะไรต่างๆและมี
ครับ
ไม่ได้แปลว่าสิ้นไร้ไม้ตอกไปเลย
เวลาตกนะฮะ
แล้วมันจะ ช่วยแก้ไขปัญหา การเมืองยังไงอาจารย์
อย่างแรกนะครับถ้ารัฐสวัสดิการคงอยู่ รัฐสวัสดิการถูกสถาปนาขึ้นมาได้นะครับ การที่นักการเมืองจะเอาอะไรไปให้ใครนั้นมันไม่ใช่การให้โดยนามของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง
อืม
หรือให้โดย บุคคลใดบุคคลหนึ่งว่านี่คือเงินของนายกคนนั้นเงินของนายกคนนี้
ครับ
หรือเงินของรัฐมนตรีคลังคนนั้นคนนี้นะครับแต่นั่นก็คือสิทธิประชาชนที่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ความแตกต่างความเหลื่อมล้ำทางสังคมถ้ามันมีไม่เยอะนะครับความเดือดร้อนพื้นฐานมันไม่เยอะ แล้วก็ต้องแก้ไขกลไกอื่นอย่างที่บอกด้วยนะครับต้องเป็นลดช่องว่างที่คนรวยรวยเกินไปด้วย
ครับ
อืม
นะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เรื่องการ ทำให้คนรวย มีลาภที่ไม่ควรได้ไม่มากเกินไป
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่ง มันมีหลายความคิดที่เสนอกันในช่วงที่ผ่านมาไปกันถึงเรื่องปฏิรูปที่ดิน
ครับ อืม
อืม
เอาที่ดินคนรวยมาแจกคนจน
ครับ
อะไรต่างๆของเรายังคิดว่าการทำอย่างนั้นเป็นยาที่แรงเกินไป
สุดโต่งไปหรือเปล่า
ครับ
สุดโต่งเกินไปแล้วจะทำให้แทนที่จะแก้ไขความขัดแย้งจะเกิดความขัดแย้งรอบใหม่
ฮะ อืม
อืม
วิธีที่เราคิดว่าอย่างน้อยถ้าจะปฏิรูปเศรษฐกิจ ในลักษณะอย่างนั้นนะครับใช้ยาที่อ่อนกว่านั้นซึ่งยังไม่เคยใช้เลย
ครับ
ครับ
ก่อนที่จะหันไปใช้ยาแรงขนาดนั้นนะครับแล้วมีโอกาสแพ้ยามีโอกาสสร้างความขัดแย้งได้
ครับ
เริ่มจากยาอ่อนๆก่อนเช่นเรื่องของ การขจัด ส่วนเกินที่ได้มาอย่างไม่เป็นธรรม
อืม
ครับ
ซึ่งในโครงการนี้เราจะทำสิ่งที่เรียกว่าการทำแผนที่ส่วนเกินเศรษฐกิจ
อืม
อืม
ไปดูว่ามีส่วนเกินเศรษฐกิจอะไรบ้างซึ่งหลักๆตอนนี้มีการระบุว่ามีอย่างน้อยสัก5อย่าง
ครับ
ครับ
ที่ควรจะต้องเร่งกำจัดถ้าเกิดจะมีการปฏิรูปเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
อืม
มีเรื่องของการผูกขาดเศรษฐกิจ ซึ่งมีอยู่เยอะในเมืองไทยแต่ว่า
อืม
ครับ
มาตรการที่มีอยู่นี้ไม่มีประสิทธิผลเลย
ครับ
และปฏิรูปการเมืองรอบนี้ต้องปฏิรูปเศรษฐกิจคือลดการผูกขาด
อืม
อันที่2นะครับต้องลดการแทรกแซงของรัฐที่ไม่โปร่งใสและที่เป็นปัญหามาตลอดก็คือเรื่องของการแทรกแซงสินค้าเกษตร
ครับ
แล้วยุ่งกันแล้วก็เกาเหลาตีกันอยู่ทุกรัฐบาลก็คือเรื่องนี้แหละครับเพราะผลประโยชน์มันมหาศาลนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องที่3ก็คือเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ
อืม
ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เกิดส่วนเกินเศรษฐกิจย้ายจากกระเป๋าของรัฐไปสู่กระเป๋าเอกชนนี้เยอะมากนะครับ
ครับ
เรื่องที่ 4 ก็คือเรื่องของอภิสิทธิ์ในการเข้าถึงสิทธิในทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องทำมาหากินของประชาชนนะครับ
อืม ครับ
เรื่องที่ 5 ก็คือเรื่องของการปั่นหุ้น
อืม
การใช้ข้อมูลวงในในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เกิดเศรษฐี
อืม
ที่มีเงินขึ้นมาจากการเอาเปรียบนักลงทุนคนอื่น
ครับ
ครับ
เราจะทำแผนที่ 5 ตัวอย่างน้อย 5 เรื่องนี้นะครับดูว่า ส่วนเกินเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องแต่ละเรื่องนั้นมันใหญ่แค่ไหน
เออ
ตัวไหนใหญ่กว่าตัวไหน
ครับ
มันเอาเงินจากกระเป๋าใครไปสู่กระเป๋าใคร
อืม
มันไหลเวียนกันยังไงแล้วมันไปโยงกับการเมืองยังไง
ครับโอ้โหแค่5เรื่องนี้ผมว่าติดตามไปเนี่ยน่าสนใจนะ
แล้วเป็นเรื่องแบบที่สำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะ
เออ ครับอาจารย์จะใช้เวลานานไหมฮะศึกษา
เรื่องนี้ก็คงใช้เวลาศึกษาพอสมควรนะครับคง คิดว่าเป็นปัญหาระยะยาว
ครับ
และจะอยู่กับเมืองไทยนานเพราะฉะนั้นเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องที่จะมาแก้กันวันนี้วันพรุ่งนี้นะครับ
ครับครับ
คิดว่าจะใช้เวลาสัก8 เดือน
ฮะ
แล้วก็ทาง TDRI เองนะครับก็ได้ระดมสรรพกำลังเท่าที่มีอยู่ซึ่งไม่ได้มากมายอะไรเนี่ยนะครับก็คงมีนักวิจัยร่วมโครงการนี้เป็น10 กว่าคนขึ้นไป
ครับ
มาทำกันเต็มที่นะครับร่วมกับเครือข่ายวิชาการ ทางซีกสถาบันพระปกเกล้าก็จะไปเสนอสูตรปฏิรูปการเมืองโดยเรื่องของแก้ไขสถาบันกฎกติกาการเมือง
ครับ
ครับ
ของเราก็จะมาดูเรื่องของปฏิรูปเศรษฐกิจแล้วก็จะไปร่วมมือกับเครือข่ายของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยสกว
ฮะ อืม
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส
ครับ
แล้วก็เครือข่ายที่อาจารย์หมอประเวศวสีเป็นประธานก็จะปฏิรูปกันหลายเรื่องก็คงจะเป็น
ครับ อืม
อีกความพยายามหนึ่งนะครับของคนที่ไม่ได้อยู่ในภาครัฐ
ครับ
แต่เป็นเครือข่ายวิชาการมาร่วมกันว่าในภาวะที่ประเทศเกิดปัญหาแบบนี้ภาควิชาการจะมีบทบาทเล็กๆในการช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจการเมืองสังคมได้ยังไง
ครับน่าสนใจ
ต้องทำไปพร้อมๆกันนะฮะ
นะฮะเพราะว่าเรื่องทรัพยากรนี่ผมก็สนใจแล้วจะครอบคลุมหรือเปล่าผู้มีอำนาจไปเที่ยวมีที่ดินอยู่ที่นู่นที่นี่นะฮะชาวบ้านไปมีไม่ได้แต่ผู้มีอำนาจไปได้อะไรเงี้ยมันเกิดความดูแล้วแปลกๆในสังคมบ้านเราอยู่เยอะ
อืม ครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์นะฮะที่ช่วยเปิดประเด็นนี้นะครับ
ครับ
ครับ
สวัสดี
ขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
มากครับ
พักครู่เดียวนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ